เอาละ อยู่ในห้องกันสักที แล้วเกิดตรงนี้ ไปปั่นไฟก่อนเลยละกัน ราชาตัวน้อยจะจู๊ให้ทุกคนได้ดูเอง อ๋อใช่ เด็กน้อยเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นราชาเราขี่หัวเพื่อนไม่ได้นะ ก็เผื่อคนที่แบบจะเอาเด็กน้อยเป็นราชาแบบหวังแบบขี่หัวเพื่อนเกาะเนียนๆไป มาละ ไปละจ้าไม่อยู่ละจ้า โอ้จีส ดักไม้ไม่โดนไปแล้วไปแล้ววิ่งไวมากวิ่งไวมาก นักไวโอลินเป็นตัวละครเดินช้านะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบ เดี๋ยวไรไม่โดนหรอก อะไรอะไรไม่ต้องเล่น เดี๋ยวเราเตรียมลูกรักบี้มาก่อนเลยแล้วกัน โอ้ย เด็กมันกินดรอปวินไม่ได้ เพื่อนเอ้ย เด็กกินเหล้าไม่ได้เด้อ ฟุบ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 วิ่งไวมาก มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วฟึบฟึบอุ้ยเกือบเกือบเกือบเฉียดหัวไปนิดนึงเฉียดหัวไปนิดนึง ไปแล้วไปแล้ว อ้าววิ่งแล้ววิ่งแล้วไม่อยู่แล้ว ก็เกร็ดน่ารู้นะครับเด็กน้อยไม่สามารถกินเหล้าดอบลินได้นะเพราะว่าอายุไม่ถึงเนาะ เรามีคาวบอยสุดหน้าตาหล่อเท่คอยช่วยซับอยู่ ชุบชุบจุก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  อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยสนับข้อมือ วุบ โอ้โหเต็มหน้า เต็มเต็มหน่วย วิ จัดไปหนึ่งแผ่น ช่วยด้วยครับบอยช่วยด้วย อุ้มอุ้มอุ้มแล้วอุ้มอุ้ม ไม่อุ้มเราเพื่อนเอ้ย รู้จักเปล่าร่างแยกบอดี้บ็อกอะ เจอร่างแยกบอดี้บ็อกเข้าไป ไปจุกต่อไม่รอแล้วนะปุ๊บ ได้นาฬิกาพกว่ะ โอ้ ไปละจ้า อยู่นี่ โอ้มีการยิงกันเกิดขึ้น ไปละจ้าไม่อยู่ละจ้า เขาไม่ตามแล้วเหรอ ไม่ตามก็แย่แล้วเพื่อนเอ้ย โอ้ติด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  โอ้ ว้าวคาวบอยสวย มันได้อย่างงี้สิเพื่อน มาขี่หลังคาวบอยกันต่อ ลดระยะเวลาจุกของเราได้พอสมควรเลยนะ ราชาเขาจะตายแล้ววะน่ะ ยังไงสิยังไงสิ ยังไงสิ ยังไงสิ เรียบร้อยชนะไปในเกมแรก เอาล่ะ รอบนี้ก็ จุกเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ เอาล่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันตาหน้านะครับผมนะว่า จะเป็นยังไงนะสำหรับเจ้าตัวแอนนี่ของเรานั่นเองเนาะ เอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลางั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน เกมต่อไปกันเลยนะครับผม ไป โอเค มา กดเซอร์นี่รอห้องกันเป็นชาติเลยเอาล่ะแต่ตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วเลิกบ่นดีกว่าเนาะ เก็บมาใช้ก่อน เรามีของตอนต้นเกมนะ แล้วก็ อีกทริคหนึ่งตอนเล่นแอนนี่ครับเกิดจะเรียกแอนอีกแล้ว โอ้ เขาไม่เห็นเรา เนียบเนียน เนียนเนียนไหม ไม่เนียน วับ ยังไงซิยังไงซิ ก็บินไปเลยละกัน เอาพับไปเลยละกัน ก็บินลงมา แน่จริงให้มันมา ถ้าแน่จริงก็ให้มันมา จะเก่งขนาดไหนกันเชียวฮะ กูดาวเครื่องร่อนพร้อมแล้ว ก็บินไปเลยละกัน อุ้ยตามมาแล้วตามมาแล้ว เจ๊แกมีความแค้นนะ ตีตูเลยตีตูเลย ฟึบฟึบตลบโอ้ยเต็มหลังเลยหลบยังไงเนี่ย แอบเนียนเนียนไป โอ้ยเต็มไม้เต็มมือไม่น่าไปดักไม้เขาเลยปะโท แค่มีความแค้นนะ ไปต่อ โอ้มีนกใจจ้า มีคนมีความแค้น แค้นขนาดไหนกันเชียวฮะ กฎหมายมายากลหลอกตัวเองก็มาโอ้เต็มหลังก็เลยทีเดียว โอ้โหตัวทองมาเลย ตัวนี้เหลืองมาเลย บอกฉันทีที่ตามเมื่อกี้ฉันเล่นเด็กน้อยนี่ฉันฟุกใช่ไหม เต็มหลังก็เลยทีเดียว ไปต่อ ขอของด้วยจ้า เอ้ยใจจ้า ดกไปเลยเซ เฮ้ยเดี๋ยว ก็ไปต่อสิรออะไรล่ะ ก็เต็มหลังก็เลยทีเดียววุบ ลืมไปเกอิชามันบินตามได้ ลูกนี้น่าจะต้องรอผีเสื้อหมดก่อนนะเนี่ยแต่เมื่อกี้ต่อให้ รอผีเสื้อหมดเราก็จะล่วงอยู่ดีครับเพราะว่าเขาประชิดตัวแล้วนะ ผมโลกด้วยแหละมันก็เลยแบบนะก็ จุดจบคนโลก แต่ดูเกมนี้จะจบไวเหมือนเกมที่แล้วนะเนี่ย ขอโทษนะเพื่อนนะ ก็มาทำไม โอ้ยล่วงไปแล้วหนึ่ง โอ้ล่วงไปอีกหนึ่ง เอานะเพื่อนฉันจะตายละ แม่ตานี้นี่จบไวดีจริงๆเลย ลางไม่ดีอ้าวยังไม่ทันลางไม่ดีเลยโธ่ เอาละ ก็ คลิปน่าจะสั้นหน่อยนะแต่ว่าน่าจะถึง10 นาทีอยู่แล้วมั้งเอาล่ะสำหรับวันนี้ผมโยโนะขอตัวลาไปก่อนแล้วกันถ้าเกิดเกมจบไวหรือยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ ก็ผมเองก็ไม่ชินกับการเล่น Survivor นะก็จะเห็นว่าในตาแรกก็ดูเหมือนจะมีโลกนะแต่ในตาที่2นี่คือแบบโลกจัดๆก็ต้องขออภัยนะครับผมนะถ้าเกิดว่าผมอาจจะเล่นไม่พอใจเป็น Survivor ใครคนใดคนหนึ่งเนาะ ก็ต้องขออภัยครับนะ ต้องขอไปมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะเอาล่ะถ้าเกิดชอบก็ลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับถ้าเกิดมึงเพิ่งทางมาก็ลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะเพื่อจะได้มาเป็นครอบครัวของเรานะแล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อนดูด้วยล่ะถ้าเกิดว่าคุณเห็นว่าคลิปนี้นี่มีประโยชน์นะหรือว่ามีอะไรที่ดีก็หรืออยากให้เพื่อนดูก็ได้นะก็แชร์เพื่อนดูนะและอย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมนะเพราะว่ามันจะแจ้งเตือนเนาะถ้าเกิดกดแค่ sub ไปเฉยๆเนี่ยบางทีมันจะไม่แจ้งเตือนนะก็อาจจะพลาดคลิปได้เลยครับนะครับผมนะ เอ๊มีคนดูไหมนะ <laughs> เอาล่ะสำหรับวันนี้ผมYomaKennoขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในวันหน้าสำหรับวันนี้ เจอกันจ้า